ระปิดตาที่สร้างด้วย ผง ของวัดระฆังล้วนนะพิธีพุทธาภิเษกในปี 2484 ที่วัดสุทัศน์ เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่เกจิมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับร่วมกันนั่งปกนั่งเสก องค์นี้เป็นปิดตาเนื้อผงวัดระฆังล้วนเป็นปิดตาที่น่าใช้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับองค์พระมีอายุพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสำคัญครับคือได้รับการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์นะครับผู้โด่งดังแห่งยุคนะครับไม่ว่าจะจ่าจงคงอีนะครับรวมทั้งหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อดังๆนะครับในยุค นั้นเนี่ย แทบจะทั้งสิ้นนะครับถือว่าเป็นพระที่ดีน่าใช้อีกหนึ่งองค์นะใครมีแบบนี้นะครับรีบเลี่ยมขึ้นคอเลยนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับการหดการเหี่ยวการย่นการยุบการยับเนี่ยนะครับ ต้อง พอสดับเรียงได้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยมีอายุนะครับมากกว่า80ปีแล้ว นะพระมีอายุมากกว่า80ปีนะครับจะต้องมีร่องรอยของการยุบตัวการเหี่ยวนะครับการหดตัวการงอก นี่คือ พระปี 8485 นะครับ